สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง TakiOhm เนาะเรื่องจะมากดกาชาตู้ชิอองใช่ไหมชิองชิอองทุกอย่างจำได้แล้วคือเมื่อวานผมอ่านชื่อผิดเนาะซิก็คือ แซด อี ตรงนี้เนาะชิอองชิออนสักอย่างหนึ่งมาไม่เป็นไรเอ้ยนี่ดีกว่ากดนี่ก่อนมีอยู่อย่างละใบพอดีเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนมันจะได้อะไรไหมฮึบปุ๊บเอ้ยฮึบเซต้าเซต้ากันดั้มมาร์คทรีขึ้นสามขีบซึ่งผมมีอยู่แล้วตัวหนึ่งถือว่าโอเคถือว่าโอเคคนขับต่อไป
するもんじゃないですね。
ปุ๊บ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 แตกลุกแตกลุกโอเคไม่แตกมาแล้วเวลากาชาหุ่นที่ผมอยากได้แล้วดีกว่า กดโลฟรีก่อนเลย โลแรก ให้มันจบที่ตรงนี้ โอเค ไม่จบ อ่ะสิบโลแรกปุ๊บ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 เฮ้ยยูนิคอร์นมาคนขับไม่โผล่อันนี้โผล่มีแยกดาบไหมแยกดาบแยกกัน เอออามูโร่มาตัวที่ห้าสี่ห้ามาเลยสิบโลแรกโอเคไปผมกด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 คนขับต่อ
よかったみたいです。
ฮึบฮึบปุ๊บปุ๊บฮึบฮึบอุ้ยสามลุงห้าหกอ่าพิชาจริงจะคนละภาคเออลูกหมกเลยคนละภาคกันดิอันนี้มันขับไอ
よかったみたいですね。
น่าจะซาน่าจะซาซาบีมั้งผมจำไม่ผิดคนนี้ ไปโลที่ยี่สิบฮึบโอ้คนคนโลที่สามสิบ จุ๊บ โอ้โหเกลือเลยพี่น้องวันนี้ โลที่สี่สิบ ปึ๊บ จุ๊บ ปึ๊บ ตัวที่หก มาเลยไหมอ่าเฮียพี่ชายอีกแล้วแต่ ปิดภาค
おめでとうございます。
ตัวที่ห้าสิบ
よかったみたいですね。
ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือโหตู้คนขับเยอะหุ่นอีก ปุ๊บ ไป โอ้ ทองอย่างเยอะ ไม่ลุงสักอัน ไป ปุ๊บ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  <laughs> ไปต่อ นะเฮ้ย ไหนคนขับวะ ให้เอาคนขับไปซ่อนวะ เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ขับไปซ่อนอ่ะเอาขึ้นมา เฮ้ยเนี่ยแตกลุง เอามาเอาเอามาเอามา โอเค ได้แล้วได้พิชาแล้วเรียบร้อยจบ ปิด อ่ะแถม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 อีกสิบโลเนาะแถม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 ไป
するもんじゃないですね。
สิบโลอันนี้ ฮึบ สิบโลแถมสิบโลแถม ไม่เสียหาย โอเค ตัวที่เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด หน้าตู้ ไม่ ไม่เสียหายเอากับ
おめでとうございます。
อ่ะหลุด
運が
โอเคพอ
よか
คือบ้างเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสมากอยู่แล้วผมไปอัพดาวเล่นเอาเอาเหรียญอัพดาวเล่นได้แล้วไม่ได้ซีเรียส เนาะ เล่นได้เหมือนกันแค่ damage กับกับพวกค่ายพวกค่าย stat จะจะแย่กว่าคนที่เขาเปิดเขาเปิดบ้าง แต่ว่าไม่เป็นไร
モビルスーツやキャラを強化すれば
ไป
戦力も増えます。
อัพก่อนเดี๋ยวค่อยอัพดาวคือเดี๋ยวมันมีตัวอีกสองใบใช่ไหมเดี๋ยวผมรอกดอันนั้นก่อนแล้วผมค่อยยัดดาวเพิ่ม เพราะว่า เผื่อมันหลุดได้เรามองไปที่เราดวงดี <coughs> โอ้ยต่อไปฮะ หุ่นมันอยู่ไหนวะนี่ไง อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน อัพอะไรรอก่อน อ่ะ อัพอัพอัพ
別にうまくはいったみたいです。
よ。
อ่ะวันนี้รอก่อน อ่า อัพ แค่นี้พอ เผื่อได้ของมันในนี้เพิ่ม
別に
แล้วก็
うまくはいったみたいですよ。
แล้วก็ อัพคนขับ พี่ชา ชาคนนี้คนนี้ขับตัวอะไรอะ สีเขียว พี่ชา พี่ชาอยู่ไหน พี่ชาหันขวา พี่ชาหันขวา เก๋จะละ โอเค คนคน
いい感じですね。
อะกดผิด
私もこうやって
โอเค
変われればな。
ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ หมดไปนิดนึงเองไม่เยอะ หมดหมดไปนิดเดียวไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ถือว่าโอเคอยู่
報酬
ถือว่าโอเคอยู่หมดหมดหมดไปไม่เยอะ
受け取りました。
เวียน
報酬受け取りました。
เมื่อกี้มันคืออะไร
モビルスーツ。
ไอเศษที่มันให้มาพันหนึ่งเมื่อกี้มันคืออย่างอะ คืออย่างวะ ปรากฏผิดอีกละ อ่าตัวครับ ขออภัยขออภัย อืมมันคืออะไรอย่างวะคืออย่างวะ ก็จะอัพไอ้นี่แน่เลย ไอ้ คอสตอมมันอะ ใช่ไหมอ่านี่ไง ต้องสาม ต้องเก้า สิบเอ็ดโอเคงั้นอัพไปสิบเอ็ดก่อน เนาะ
改造完了ですね。
โอเคแล้วเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะได้เบิ้ลไหม เนาะ เพชรก็เหลือหนึ่งแสนสามหมื่นเหลือไปเปิดตู้อื่นต่อ สบายสบาย โอเค วันนี้ก็จบแหละ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ